รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการระเบียงใต้ค่ะถ้าพบกับรายการระเบียงใต้เราพามาหนังแรงค่ะถึงนโยบายและก็การขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐและนโยบายรัฐบาลค่ะว่าณปัจจุบันนี้มีการขับเคลื่อนนโยบายอะไรมั่งผันปรือมั่งนะคะวันนี้ค่ะเราจะพามาหนังแรงถึงเรื่องของการเปิดเมืองและก็การท่องเที่ยวแบบเชื่อมโยงค่ะระหว่างภูมิภาคที่อยู่ในภาคใต้กับภาคเหนือและสิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งค่ะหลังจากที่ว่ารัฐบาลได้ประกาศเปิดให้มีการท่องเที่ยวเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้บ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะใน3จังหวัดเนี่ยได้มีพื้นที่ตรงไหนมั่งที่ประกาศเปิดให้มีการท่องเที่ยวกันแล้วมั่งค่ะและเรานั่งอยู่กับท่านผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสค่ะท่านผอ.นวพรชั่วชมเกตนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผอ.ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแน่นอนว่าหลังจากมีการประกาศเปิดให้มีการท่องเที่ยวในห้วงของพฤศจิกายนนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีอีกห้วงหนึ่งของการเปิดการท่องเที่ยวก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเราคงต้องถามถึงว่าการขับเคลื่อนนโยบายเรื่องของการท่องเที่ยวแบบเชื่อมโยงที่ทางททท.สำนักงานนราธิวาสเราได้ดำเนินการไปเนี่ยค่ะมีโครงการอะไรบ้างคะ
สำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวเชื่อมโยงอะนะคะในเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะค่ะเราได้มีกิจกรรมที่เป็น
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการจัดกิจกรรมเชื่อมโยงเหนือใต้อะนะคะในชื่อสิงห์เหนือพบเสือใต้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรานำผู้ประกอบการจากภาคใต้อะนะคะไปพบกันกับผู้ประกอบการจากภาคเหนือ
ค่ะ
นะคะ นาราปัตตานียะลานะคะสงขลาภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะผู้ประกอบการไปพบกับผู้ประกอบการทางภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางนะคะซึ่งเป็นการพบกันในลักษณะเป็นการเจรจาธุรกิจ
ค่ะ อา
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็โดยมีพันธมิตรเราอีกหนึ่งรายนั่นก็คือทาง Air Asia นะคะที่มีสายการบินเชื่อมโยงข้ามภูมิภาคเข้ามาร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับนราธิวาสปัตตานียะลาเนี่ยเราก็มีผู้ประกอบการ
ค่ะ
ในพื้นที่ของเราที่เป็นบริษัทนำเที่ยวนะคะ ไปจำนวน5รายนะคะซึ่ง ในการไปเนี่ยก็ได้มีการซื้อขายเป็น buyer seller กันกับผู้ประกอบการจากทางภาคเหนือนะคะเชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ
ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการเจรจาธุรกิจกันนะคะ เพื่อให้เกิดการเดินทางเสนอขายหรือเชื่อมโยงในเรื่องของธุรกิจ
อืม ค่ะ ค่ะ
การท่องเที่ยวร่วมกันนะคะเป็นการได้นำสินค้าจากทางภาคเหนือ มาทำเป็นโปรแกรมให้กับ เสนอขายให้กับคนในภาคใต้อย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็มีการเดินทางในลักษณะการจัดกิจกรรมในลักษณะเป็น
ค่ะ
post tour pre post tour นะคะซึ่งนำเสนอพาผู้ประกอบการไปในแหล่งท่องเที่ยวในเส้นทาง
ค่ะ
ที่เราต้องการจะให้มีการนำเสนอขาย
ค่ะ
นะคะผู้ประกอบการก็ได้เห็นถึง สินค้าทางการท่องเที่ยวใหม่ๆ
ค่ะ
นะคะซึ่งสามารถนำมา ต่อยอดในเชิงของการขายได้นะคะรวมถึงเราได้มีการเชิญสื่อมวลชนก็คือทางนราธิวาสเราได้มีการเชิญทาง NBT YALA ร่วมเดินทางไปด้วยนะคะเพื่อได้มีการประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ในกิจกรรมรวมถึง การ จัดในเรื่องของส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยง Product ต่างๆอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในการเดินทางที่ผ่านมานั้นนะคะหลังจากที่ผู้ประกอบการได้กลับมาก็ได้มีการผู้ประกอบการของทาง3จังหวัดเราก็ได้มีการทำ
ค่ะ ค่ะ
โปรแกรม
อืม
ซึ่งเขากลับมาแล้วก็เขาก็ทำโปรแกรมขึ้นมาทันทีเป็นการขายของทางภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ดีใจว่า ได้เห็นจริงๆแล้วก็ได้มีการจองไปด้วยบางส่วนแล้วนะคะซึ่งเขาขายในช่วง
ค่ะ
ปีใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่ง มันทำให้เห็นว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยมันเกิดการเดินทางเชื่อมโยงจริงๆข้ามภูมิภาคจริงๆนะคะแล้วก็หวังว่ากิจกรรมในการจัดครั้งนั้นเนี่ยจะทำให้
ค่ะ
มีความคึกคักนะคะของบรรยากาศการท่องเที่ยว
ค่ะ
เชื่อมโยง
ค่ะ
มากยิ่งขึ้นแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจได้มีการ
ค่ะ
เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนหนึ่งคือเราพา ผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสู่ภาคเหนืออีกส่วนหนึ่งเราก็ไปพบปะ กับผู้ประกอบการทางภาคเหนือด้วยทีนี้อยากจะทราบว่าเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการทางภาคเหนือมีการวางแพ็กเกจเพื่อลงพื้นที่ในพื้นที่3จังหวัดบ้างไหมคะหลังจากที่เราดำเนินการโครงการไปอะค่ะ
จริงๆจริงๆอันเนี้ยเราเรียกว่า ทางภาคใต้เราได้พบกันเนี่ย เราก็ได้นำสินค้าของภาคเหนือ มาขาย
ค่ะ
มานำเสนอขายในพื้นที่เราให้กับคนในพื้นที่ของเรา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่า ทางภาคเหนือเอง หลังจากได้มีการเจรจาแล้วเนี่ยคงไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะให้ทางภาคใต้
อือหือ
นำไปขายอย่างเดียวแต่ภาคเหนือเองเขาก็อาจจะมีการที่จะ
ค่ะ
นำนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เรา เพราะว่าในพื้นที่เราปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่า
อ่า
อย่างทางยะลาซึ่งเบตงก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตอนนี้อยู่ในกระแสของการท่องเที่ยวนะคะซึ่งเราสามารถเชื่อมโยงนราธิวาสกับปัตตานีเข้าไปในรูทของเบตงได้นะคะเราก็เชื่อมั่นว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยมันก็เป็นโอกาสทางธุรกิจในการที่เขาจะเจรจากันในการที่จะไขว้ของเส้นทางการเดินทาง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เชื่อมโยงต่อไปอะค่ะไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราจะขายไปเขาแต่เขาก็สามารถ ขายมายังเราได้โดยอาจจะใช้เป็นสายการบินข้ามภาค
อ่า
เพื่อลดระยะเวลาของการเดินทางด้วยหรืออาจจะเป็นรถบัสเองก็ได้สามารถได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการในส่วนของภาคเหนือกับภาพของการท่องเที่ยวในจังหวัดภาคใต้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาก็มีความสนใจอะนะคะแล้วก็
ค่ะ
หลังจากที่มันมีภาพเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวของทางภาคใต้ของเราอะมีออกไปทุกคนก็อยากจะมาอยากจะเมื่อเห็นทะเลหมอกเห็นสกายวอล์กเห็นอะไรเห็นอาหารเช้าเห็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากจะมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เกิดแน่นอนว่ามันก็เกิดเขาเรียก โอกาสที่จะทำให้เกิดการขายของเส้นทางอะค่ะมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งมีไม่ว่าจะเป็นบล็อกเกอร์หรือสื่อหรือ
ค่ะ
กลุ่มคนที่เป็นเน็ตไอดอลนะคะมีการโพสต์มีการแชร์ของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เราแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้เกิด กระแสของการที่อยากจะมาตามว่าแหล่งนั้นมันคือตรงไหนจุดชมวิวจุดนี้มันคือตรงไหน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารที่เขาไปกินเนี่ยค่ะเป็นอาหารถิ่นของเบตง ที่มีขึ้นชื่อทำไมปลาพวงชมพูมันกิโลละ 2,500 อะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันก็มีความน่าสนใจของแต่ละ
อือฮึ ค่ะ
product
อือฮึ
นั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การเดินทางมันคิดว่า3จังหวัดน่าจะเป็นโอกาสที่ดีต่อไปอะค่ะในเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะทำให้นักท่องเที่ยวต่างภูมิภาคอยากจะเดินทางมาค่ะ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะได้เห็นแล้วนะคะว่าการเชื่อมโยงของพื้นที่ระหว่างสิ่งเหนือกับเสือใต้เอาอะไรไปแลกเปลี่ยนกันมั่งทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของสินค้าที่เป็นโอท็อปในพื้นที่ก็จะได้กระจายรายได้ให้กับพี่น้องด้วยเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ายังมีอีกหลายสิ่งที่เราจะมาหนังแรงส่วนหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีการประกาศเปิดแหล่งท่องเที่ยวนะคะในเฟสแรกหรือว่าในครั้งแรกเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้ถึงการหลังจากนี้ในครั้งที่2หุ้นที่2เนี่ยห่วงที่2พื้นที่ไหนจะมีการเตรียมการเปิดมังและการเปิดในหุ้นนี้เนี่ยจะต้องมีมาตรการอะไรพันพือช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวไปแล่ในช่วงแก็บมาฝากกันก่อนค่ะ ช่วง
แก็บมาฝาก
ช่วงแก๊ปมาฝากวันนี้พาทุกคนมานั่งจิบกาแฟสดกันและลาวค่ะมาจิบแบบ slow bar ธรรมชาติกลางท้องทุ่งนะคะร้านกาแฟที่เห็นอยู่กลางทุ่งนี้ค่ะคือร้าน T2L ค่ะสัมผัสกับธรรมชาติกลางทุ่งกับรสชาติกาแฟสดฝีมือน้องๆสามหนุ่มนักศึกษากับสองสถาบันค่ะนั่นก็คือน้องตวนฟุตก่อนซาแม่น้องอิสมาแอตาเละจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ YALA และน้องเตาฟิตเจเล่งจากมหาวิทยาลัยฟาตอนีนั่นเองค่ะคิดขึ้นมาใช้เวลาว่างหลังเรียนออนไลน์ช่วงสถานการณ์โควิด -19 พนนี้ล่ะค่ะมหารายได้พิเศษเปิดร้านขายกาแฟเอียดเอียดบรรยากาศธรรมชาติจิบกาแฟกลางท้องทุ่งค่ะนั่งเย็นๆบายๆค่ะไม่ต้องไปแออัดกันในเมืองเสี่ยงโควิด -19 หลังเปิดร้านได้ไม่นานก็ได้ใจทางวัยหนุ่มสาววัยทำงานที่เป็นคอกาแฟกำลังมองหาร้านกาแฟแบบดื่มด่ำธรรมชาติมีมุมสวยๆไหวท้ายรูปที่นี่เลยค่ะร้าน T2L ข่าวทางแน่นอนเลยค่ะซึ่งในช่วงวันเย็นๆนะคะก็จะมีลูกค้าแวะมาซื้อมานั่งกินที่ร้านมั่งบางคนก็สั่งรับบานส่วนราคาก็ไม่ต้องแรงถึงค่ะเริ่มต้นราคาบายบายเบาๆ30 บาทถึง35 บาทแต่จะบอกว่าบางเมนูก็20 บาทเองค่ะน้องๆได้บอกว่าตอนแรกก็เริ่มจากว่าตัวเองเนี่ยชอบเป็นการส่วนตัวปกติก็เป็นนั่งกินกาแฟตามร้านต่างๆกับเพื่อนก็เลยมีแนวคิดกาว่าทั้ง3คนจะลองมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองเปิดร้านกาแฟแนว slow bar ไม่ใช้เครื่องใช้แบบกดมือปั๊มมือชาชาชิวๆค่ะใช้เนื้อที่ของญาติเป็นที่ตั้งร้านเริ่มต้นจากการตั้งแคมป์หาสูตรขอเพื่อนมั่งหรือว่าคิดเองมั่ง และเมื่อว่าน้องๆเองเนี่ยก็คือเรียนมาทางสายธุรกิจอยู่แล้วอยากลงทุนเป็นของตัวเองเปิดร้านนะคะเวลาเปิดร้านตั้งแต่เวลา 4:30 วันเย็นๆไปจนถึงตี 7หัวค่ำๆค่ะรายได้ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เรียนช่วยพ่อแม่ด้วยยิ่งช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิด -19 ก็ช่วยได้มากทีเดียวค่ะ
เริ่มจาก ความชอบส่วนตัวครับ ปกติผมชอบไปนั่งอยู่ร้านกาแฟ ร้านอะไร
นี่ก็เป็นช่วงเก็บมาฝากวันนี้นะคะใครสนใจก็แวะเวียนมาได้ที่จังหวัดยะลาของเราเลยค่ะ
แต่ว่า คือที่เปิดร้านกาแฟเนี่ย อยากลองมีธุรกิจเป็นของตัวเองคือจริงๆแล้วเราก็
ช่วง แก็บมาฝาก
ค่ะเรามาแลงกันแล้วในช่วงที่2นะคะและเดี๋ยวนี้เราได้เห็นแล้วว่าการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างภาคใต้กับภาคเหนือเนี่ยเราเชื่อมโยงกันพันผือมังและสุดท้ายแล้วผลของการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐและรัฐบาลเองเนี่ยเราได้มีการประกาศเปิดการท่องเที่ยวในห่วงแรกก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้และธันวานี้ก็จะเป็นห่วงที่2เรามาแลงกันต่อค่ะกับท่านผอ.นะคะมาพูดในส่วนของการประกาศเปิดพอเปิดการท่องเที่ยวในเฟสแรกเนี่ยก็เป็นทั้งไม่ใช่แค่สิงห์เหนือเสือใต้แล้วทุกภูมิภาคเลยครบทุกทิศเลยทั้งเหนืออีสานใต้ตะวันออกตะวันตกครบทุกจังหวัดทีนี้ในส่วนของมาตรการในพื้นที่ของเราล่ะคะพอมีการเปิดอย่างนี้ค่ะของททท.เองเนี่ยเราดำเนินการอะไรยังไงบ้างคะ
หลังจากที่มี ในเรื่องของการเปิดเมืองให้เห็นนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของนราธิวาสกับยะลาค่ะเราจะอยู่ใน
ค่ะ
ระยะ2
ค่ะ
เฟส2นะคะก็คือตั้งแต่1ธันวาถึง30ธันวานะคะในเฟส2ความเป็นเมืองชายแดนนะคะ
ค่ะ
สำหรับในพื้นที่เองเนี่ยค่ะก็ต้อง มาเตรียมแผนในเรื่อง การเปิดเมืองรองรับนะคะความพร้อมถึงความพร้อมในด้านต่างๆการรวมถึงเรื่องของ
ค่ะ
ผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะที่จะรับนักท่องเที่ยวด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของแผนต่างๆเนี้ยเราก็มีการพูดคุยประชุมร่วมกับ จังหวัด นะคะตั้งคณะทำงานรวมถึง
ค่ะ
การทำแผนร่วมกันกับจังหวัดรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ในการเปิดรับนะคะแล้วก็ในส่วนของยะลาค่ะทางเบตงเราก็ได้มีการประชุมร่วมกับทางอำเภอเบตงแล้วก็ ทางยะลานะคะในเรื่องของการเตรียม มาตรการต่างๆกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำแผนรองรับในการจะเปิดเมืองนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของการ ในพื้นที่เองก็มีการเร่งฉีดวัคซีนนะคะให้ได้เกิน 50% ไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สำหรับมาตรการในจริงๆแล้วส่วนสำคัญที่เราต้อง ให้ความ เรียกว่าเร่งในการดำเนินงานนั่นก็คือการ ออกไปทำความเข้าใจให้ความรู้แล้วก็
ค่ะ
เชิญชวนให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นบริษัทนำเที่ยวโรงแรมร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยว ธุรกิจใน 10 ประเภทที่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
สามารถขอรับมาตรฐานชา
อือฮึ
Safety and Health Administration ก็คือเป็นมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำขึ้นเป็นมาตรฐานชานะคะให้ผู้ประกอบการ10
ค่ะ ค่ะ
ประเภทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขอรับมาตรฐานชานี้ได้
อือฮึ ค่ะ
ซึ่ง เห็นแล้วว่าจะมีการเปิดเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างความเข้าใจแล้วก็กับในพื้นที่นะคะว่าตอนนี้เราต้องให้ผู้ประกอบการเนี่ย มีมาตรฐานชาเพื่อ
ค่ะ
เมื่อเปิดแล้วนักท่องเที่ยวเองเนี่ยมาในพื้นที่เราเขาต้องเลือกใช้
อือฮึ
เมื่อเห็นตราสัญลักษณ์นะคะเขาก็จะมีความมั่นใจและสบายใจนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวหรือโรงแรมหรือร้านอาหารที่เขาเข้าร้านกาแฟที่เขาไป
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ชุมชนท่องเที่ยวที่เขาไปนอนเนี่ยได้รับมาตรฐานชาแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ทางอย่างของเบตงเองนะคะทางอำเภอเบตงทางนายอำเภอเบตงเองนะคะก็ได้เร่งในการที่จะ มีการจัดประชุมให้กับผู้ประกอบการสร้างความเข้าใจอะไรต่างๆนะคะเชิญชวนให้ผู้ประกอบการ
อือฮึ ค่ะ
สมัครมาตรฐานชา
ค่ะ
ในส่วนเบตงตอนนี้ผู้ประกอบการที่ได้รับมาตรฐานชาแล้วเนี่ย50 กว่าราย
อืมค่ะ
นะคะ มีทั้งโรงแรมร้านอาหารชุมชนท่องเที่ยวร้านของที่ระลึก
ค่ะ
บริษัทนำเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ 50 กว่ารายที่ได้รับมาตรฐานชา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในส่วนของนราธิวาสเราก็มีการประชุมร่วมกับจังหวัดตั้งคณะทำงานไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามทำข้อมูลนะคะในเรื่องของแผนรวมถึงเราได้มีการทำเป็นชาคลินิก
อือฮึ ค่ะ
ไปที่โกลกสุไหงโกลกนะคะ
อา ค่ะ
ร่วมกับทางธกจ.นราธิวาสแล้วก็สมาคมธุรกิจท่องเที่ยว นราธิวาสในการที่จะเชิญชวนให้ความรู้ผู้ประกอบการนะคะสมัครมาตรฐานชาทางของนราธิวาสเองเนี่ยผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานชาประมาณ8รายยังไม่เยอะนะคะซึ่งเราก็คิดว่าหลังจากที่เราได้ลงพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะเชิญชวนให้เขาทราบแล้วก็ สมัครเนี่ยจะมีผู้ประกอบการที่ขอรับมาตรฐานชาเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ในส่วนของอาจจะได้ยินว่าเอ๊ะแล้วมันชา plus มันคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปเลยว่า
อาใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องได้รับมาตรฐานชาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสามารถขอรับชา plus ต่อได้นั่นหมายถึงว่า พนักงานในสถานประกอบการนั้นๆเนี่ยค่ะจะต้อง
ค่ะ อือฮึ
70% ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ขอรับมาตรฐานชาต่อไปชาพลัสต่อไปได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะจากที่ท่านผอได้พูดถึงเนี่ยในเรื่องของการได้รับมาตรฐานชาแสดงว่าผู้ประกอบการสามารถเข้าไปสมัครตามเว็บไซต์ที่มีอยู่ได้เลยเพราะว่ามันมีขั้นตอนกระบวนการแนะนำให้แล้วใช่ไหมคะในส่วนตรงนั้น
ใช่ค่ะ การสมัครเนี่ยเป็นการสมัครเป็นผ่านระบบออนไลน์นะคะ
ค่ะค่ะ
www.thailandsha.com เข้าไปสมัครได้เลยนะคะ
อือฮึ อืมค่ะ
แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่า
ค่ะ อือฮึ
ควรจะสมัครนะคะสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราได้เห็นภาพการตื่นตัวของผู้ประกอบการกับการที่เขาจะได้รับรายได้จากที่นิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะมีความตื่นตัวมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ทุกคนก็คิดว่าตื่นตัวนะคะผู้ประกอบการเองเพราะว่าหลังจากที่เรียกว่ามันค่อนข้าง
ค่ะ
นิ่งไปสักระยะยาวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้สึกว่าอยากจะเปิด
ค่ะ
รับนักท่องเที่ยวแล้วอยากพร้อมแล้วแต่ก่อนที่จะเปิดรับเนี่ยเราต้องมีมาตรการของเรานะคะปรับปรุงพัฒนา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึอืมค่ะ
ธุรกิจเรานะคะให้เป็นไปตาม ให้มีความให้เป็นมาตรฐานให้มีความ
อือฮึ
สร้างความเชื่อมั่นความสบายใจ นะคะแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับตัวนักท่องเที่ยวนะคะในการที่จะเลือกใช้บริการของตัวเราอะนะคะ
ค่ะ
มาเขาอยากจะมาทานอาหารถ้าเขาเห็นมาตรฐานชาเขาก็จะแบบ เป็นร้านอาหารที่คำนึงถึงเรื่องของสุขอนามัยของนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
กับร้านที่ไม่มีชาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเลือกร้านที่สร้างความมั่นใจเชื่อมั่นให้กับเขาอะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วการตอบรับณปัจจุบันเนี่ยพอเรามีการประกาศเรียบร้อยแล้วว่าวันที่1ธันวาคมเนี่ยจะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวตรงนี้การตอบรับของนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ นักท่องเที่ยวเองก็ตอนนี้ก็อาจจะเรียกว่าอั้นมานานในการที่ไม่ได้เที่ยว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าอยากจะเที่ยวอยากจะใช้จ่ายเงินอยากจะแบบออกจากบ้านไปเห็นโลกข้างนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมามีการสอบถามในพื้นที่ว่า
ค่ะ
แล้วหลังวันที่1ธันวาไปแล้ว ตรงไหนเปิดหรือยังซึ่งเราเองเราก็ต้องดูมาตรการของทางจังหวัด
อา ค่ะ ค่ะ
ควบคู่กันไปด้วยนะคะในพื้นที่เราว่า
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวชุมชนตอนนี้เปิดพร้อมเปิดหรือยังในช่วงที่นักท่องเที่ยวจะมา
อือฮึ ค่ะ
โทรมาถามเราว่า ถ้าเขามาเนี่ยเขามาตอนนี้เปิดแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
เราก็ต้องอัปเดตกับพื้นที่เราเองเช่นกันเหมือนกันเพราะบางชุมชนอาจจะยังไม่เปิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจจะด้วยตัววัคซีนที่เขายังได้ไม่ถึงเยอะหรืออะไรต่างๆแล้วเขาก็อาจจะดูเรื่องของมาตรการของจังหวัดควบคู่กันไปด้วยเช่นกัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้ายังมีมาตรการเรื่องของการรวมกลุ่มคนที่ต้องไม่เกิน50หรืออะไรเงี้ย
อือฮึ
บางที่ก็อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเชื่อว่าน่าจะโอเคขึ้นดีขึ้นนะคะต่อไป
ค่ะ ค่ะสุดท้ายสิ่งที่ผอ.นุชอยากจะฝากบอกทั้งผู้ประกอบการทั้งนักท่องเที่ยวในห่วงนี้อยากจะมีอะไรฝากบอกบ้างคะ
ค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่เป็น ผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ของนราธิวาสปัตตานียะลาค่ะก็อยากจะเชิญชวนว่า อยากให้ท่านสมัครมาตรฐานชานะคะซึ่งสามารถเข้าไปสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้เลย www.thailandcha.com นะคะซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในการใช้บริการของท่านนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่มีการร่วมกันโดยของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็อยากจะเชิญชวนสำหรับผู้ประกอบการนะคะในการเปิดรับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยหรือต่างชาติเมื่อด่านเปิดต่อไปนะคะอย่างน้อยมาตรฐานชาจะทำให้ท่าน มีเป็นเรียกว่าสร้างความมั่นใจอะค่ะให้กับตัวนักท่องเที่ยวในการเลือกใช้บริการของท่านนะคะสำหรับตัวนักท่องเที่ยวเองอะค่ะก่อนการเดินทางเข้าพื้นที่ของ3จังหวัดเราก็อยากจะให้มีการ เรียกว่า ตรวจสอบในเรื่องของข้อมูลของพื้นที่นะคะตรงแหล่งที่ท่านจะไปสักนิดนึงก่อนนะคะก่อนที่ท่านจะมาว่าตอนนี้ ได้มีการเปิดพร้อมแล้วหรือยังเมื่อไหร่อย่างไรนะคะแล้วก็ ข้อ ในส่วนของการใช้บริการตอนนี้ ท่านสามารถเลือกใช้สำหรับผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานชาในพื้นที่เราก็มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความสบายใจของตัวนักท่องเที่ยวเองในการเลือกใช้ เรียกว่าเลือกใช้ สถานประกอบการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆหรือโรงแรมที่พักต่างๆก็จะได้มีความสบายใจขึ้นนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.
ขอบคุณค่ะ
นะคะมานั่งพูดคุยกับเราค่ะเรื่องของการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของมาตรการที่จะรับมือแล้วก็เปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวในห่วงนี้ค่ะหนหน้านะคะกิจกรรมกระบวนการหรือว่านโยบายของรัฐบาลและการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐมีอะไรที่ตอบโจทย์พื้นที่หรือว่าขับเคลื่อนไปด้วยกันค่ะติดตามได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ดีและผอ.นะคะต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ